สรุปคอมโบของ Liliana ลองฝึกดูก่อนรับรองเล่นได้ทุกคน หลักการคอมโบของ Liliana จะมีหลักๆอยู่ 2 คอมโบด้วยกัน 1 ก็คือใช้สลับการดักสังหารศัตรู ก็คือมี skill 2 พร้อมกับ skill 1 เข้าไปเพื่อ stun แล้วก็ burst damage หลังจากนั้นใช้ skill 3 เพื่อแปลงร่างเป็นน้องจิ้งจอกแล้วก็พุ่งเข้าไปสะบัดหางหนึ่งครั้ง แล้วก็ตีธรรมดาเข้าไปข่วน แล้วก็ใช้ skill 2 หลังจากนั้นก็ออกมาจาก fight 2 ก็คือการ burst damage ก็คือทำไงก็ได้ให้เราสามารถทำ damage ได้แรงที่สุด ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เราสามารถตี objective คนเดียวได้ ไม่ว่าจะเป็น God Slayer ดักพุ่ม และเราใช้ skill 1 แล้วก็ skill 2 อันนี้ต้องให้โดนฮีโร่2คนขึ้นไป หลังจากนั้นเราก็แปลงร่าง skill 3 เป็นน้องจิ้งจอก เข้าไปสะบัดหางหนึ่งครั้ง แล้วก็ตีธรรมดาเข้าไปข่วนแงวไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือว่าเป้าหมาย เช่น God Slayer อะไรก็ได้ที่ทำแบบนี้ได้ เนื่องจากว่า skill ที่ 1 ของ Liliana เมื่อโดนฮีโร่2ตัวขึ้นไป Liliana จะตีทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ HP อีกฝ่ายทันที บอกเลยว่าทุกคนฝึกได้แน่นอน แค่ลองเปิดใจ mage เก่งที่สุด มีทั้ง skill poke damage skill ลอบฆ่า แถม skin ก็สุดจะเวอร์ เข้าเกมไปฝึกกันได้เลยวันนี้ลุย